ซึ่งเดี๋ยววันเนี้ยผมจะลองเอา WR อย่างรู้อยู่เป็นรถวิบากนะครับผมวันนี้ผมอยากจะลองเอามาขี่แบบ L Enduro ขี่บนถนนโกโก้ว่ามันเป็นยังไงผมบอกเลยว่าเครื่องแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บแทกแบบปั๊บปั๊บแนว Enduro ครับ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวีเบกือครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมตากล้องเหมือนเดิมนะวันนี้เราอยู่ในช่องเล็กซึ่งวันนี้ถามว่าผมจะไปไหนด้วยความที่ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วนะครับผมก็อยู่คนเดียวไม่มีใครคบไม่มีคนเอา <laughs> พี่เบลอยู่ข้างบนนะครับผมอยู่ข้างบนร้าน
อยากสนุก อยากสุด อยากได้เงิน ต้องที่นี่ที่เดียวกับ @bn99 นะครับผม ทาง @bn99 นะครับเขามีเกมโคตรเยอะนะครับผม แถมยังไม่พอนะครับ ที่ @bn99 เนี่ยยังชัวร์อีกต่างหากนะครับผม ใครที่อยากจะหารายได้พิเศษเนี่ย หรือว่าอยากจะเล่นเกมสนุกๆ หาเกมใหม่ๆเนี่ย ที่นี่เขาอัปเดตบ่อยมากๆ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆได้ที่ @bn99 ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม แล้วไปเจอกันในเกมครับ
ครับผมอยู่ห้องนู่นห้องบนนู่นซึ่งเดี๋ยววันเนี้ยผมจะลองเอา WR อย่างรู้อยู่เป็นรถวิบากนะครับผมวันนี้ผมอยากจะลองเอามาขี่แบบ L Enduro ขี่บนถนนโกโก้ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าด้วยความที่ว่ารถเนี่ยกำลังเครื่องมันโอเคแล้วแต่มันโดดเนินไม่ได้ครับเพราะว่าข้างหน้าโช้คมันยังไม่โอเคครับโช้คมันไม่โอเคอยู่นะครับตอนนี้แต่ทุกอย่างลงตัวหมดเพราะว่าลองเอาไปเดินเนินแล้วโอ้โหสุดยอดแบบมันเด้งมากแล้วมันแบบมันไม่ซับเราอะนะครับผมเพราะว่าโช้คน่ะยังไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับผมด้วยความที่เครื่องมันแรงและโช้คมันยังเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าโช้คยังไม่ไปดัดแปลงหรือไม่ไปทำอะไรมันนะครับวันนี้เราจะเอามาลองขี่แนว Enduro ดูนะครับขี่บนถนนนะครับก็คลิปนี้ถือว่าเป็นการเอา WR ของพี่เบลกึมา test การใช้งานแล้วกันครับผมว่าไม่รู้ว่าการใช้งานมันเป็นยังไงบ้างซึ่งเดี๋ยวเราออกไปเลยไปไม่ต้องรีรำทำเพลงพูดมากว่ะตากล้องว่ะเฮ้ยเมื่อไหร่จะขี่วะ ไปเดี๋ยวลองดูกำลังมันแรงอยู่แล้วครับ นี่คุณฟังเสียงเครื่องครับ นี่เป็นไงล่ะครับน้องๆของแถไปเดี๋ยวเราไปเติมลมก่อนครับเพราะว่าลมอ่อนมาก โอ้ยขี่บนถนนไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้แรงมากกำลังเครื่องได้แล้วครับเอ้ยแต่ขี่บนถนนเพราะว่าปกติรถเนี่ย มันไม่ใช่งานบนถนนเพราะรอบที่แล้วผมเคยเอาขี่ไปดอนสักนะครับจากนี่ประมาณเกือบ30โลอ่ะ30โลได้30กว่ากิโลนะที่ผมขี่ไปแต่ว่าตอนนั้นเช้าไปใช้งานในสภาพเดิมๆนะครับถึงวันนี้ผมลองเอามาขี่บนถนนในสภาพที่แบบทำเครื่องแล้วมาดูว่าการใช้งานเป็นยังไง แต่ว่าขี่บนถนนแบบรู้สึกว่ามันเหมือนมันเป็นทางของมันอ่ะมันสบายมากนะครับ โอ้โหตึงมือจัดเลยครับน้องโอ้โห สุดยอด เอ้ยขี่บนถนนโอเคเลยนะครับแต่ว่าต้องไปเติมลมก่อนเพราะลมอ่อนนะครับขี่บนถนนโอเคเลยครับด้วยความที่ว่าเครื่องมันลงตัวแล้วแล้วก็กับเหมือนเป็นทางของมันนะพูดง่ายๆนี่คือทางของมันอ่ะ โอ้โหยกขึ้นง่ายด้วยประเด็น ขนาดเกียร์สี่อ่ะผมกระชากก็ขึ้นเลยอ่ะกำลังเครื่องมันแรงอ่ะ โอ้โหสุดยอดว่ะ เดี๋ยวเราไปเติมลมกันก่อนครับก่อนอื่น โอ้โห สุดยอด โอ้ขี่บนถนนโอเคเลยครับ Enduro work เลยครับแบบนี้ แบบไม่ต้องแบบโดดเนินแบบสูงๆมากเกินไปครับ work เลยครับการใช้งานครับ คือแบบโอ้โหขี่แบบสบายอ่ะโอ้โห พี่แล้วครับผมเจอทางของมันแล้วพี่ <laughs> ไปเติมลมกัน โอ้โหยังแรงมากแรงจริงๆอ่ะ แรงเลยอ่ะ เติมมันเติมมันอะไรเติมลมเนี่ยครับน้ำมันยังมีอยู่นะครับไปเติมลมกัน โอ้โหตึงมือมากแรงเอาเรื่องโอ้โหสุดยอดครับนี่คือทางของมันจริงๆผมบอกเลยเพราะว่าการใช้งานคือโอเคอ่ะนะครับมันเป็นทางของมันอ่ะเราพูดง่ายๆครับมีเดินหอบด้วยเครื่องนิ่งเชียวแต่มาดูกันว่าจักรยานเติมลมเท่าไหร่วะจักรยานยนต์อ่ะไม่ใช่จักรยานนะ อ่ะเดี๋ยวผมเติมลมแป๊บเดี๋ยวเราลองไปขี่แบบทางแบบทางลำบากนิดนึงแบบ enduro จริงๆอ่ะว่ามันเป็นยังไงแต่การใช้งานถือว่าโอเคเลยไม่อยากจะพูดเยอะนี่คือทางของมันจริงๆ WR เป็นรถที่ใช้บนถนนผมถือว่าแนวสาย Enduro นี่คือเป็นตัวที่ว่าน่าสนใจมากนะครับ โอ้โหดับแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเข้าไปก่อนรถดับครับ รถมาพอดี โอ้โหสุดยอด โอ้โหแรง คือขี่บนถนนโอเคครับ work เดี๋ยวเรามาลอง test กับการเข้าโค้งแบบจริงๆนะ เครื่องสุดยอดแรงชิบหาย มันก็เลยต้องมาขี่แนวเนี้ยสุดยอดเลยครับเป็นทางของมันเลย โอ้แรงชิบหายไอ้เหี้ย โคตรแรงอะครับ แรงจ้า เกียร์3ผมว่าเกียร์3ก็น่าจะยกได้นะครับ ดูเข้าโค้งในคุณดูการเข้าโค้งโอ้โหแบบขี่บนถนนคือแบบสบายมากครับแบบการใช้งาน คุณดู เลี้ยวอะไรแบบเนี้ยโอ้โอเคเลยครับสุดยอด โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดบอกเลยว่าขี่สบายครับวันนี้ผมมาใครสนใจนะบอกเลยสเต็ปเครื่องแบบนี้นะครับพี่ ทุกคนนะฟังผมให้ดี เครื่องแม่งแรงจัด เสียอย่างเดียวมันต้องมาแนวสายนี้เลยครับแนว enduro เงี้ยขี่สบายครับขี่สบายมาก จริงๆ ไอ้เหี้ยไม่ได้คิดรอบสูงไปเอาใหม่ อย่า โอ้โหสุดยอด โอ้โหเหี้ยแรง แรงจัดยกล้อสบายครับ โอเคแค่นี้ครับผมถือว่าเป็นการมา test การใช้งานนะพี่นะผมไปติดปากขายของออนไลน์แล้ว <laughs> โอ้โห บอกเลยครับแบบนี้สุดยอดจริงแบบเกียร์2 3 4ขึ้นสบายอ่ะนะครับพี่โอ้สุดยอด ใครที่สนใจนะครับผมสเต็ปเครื่องแบบนี้นะครับผมกับ WR ของพี่เบลวิกือนะผมบอกเลยว่าเครื่องแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บแทกละปั๊บปั๊บแนว enduro ครับรถสภาพนี้บอกเลย enduro อย่างเดียวเพราะว่าโช้คไอ้พวกนี้มันยังไม่โอเคเพราะเราไม่ได้มีการไปทำอะไรมันไม่ได้ไปเซตอะไรมันนะครับแต่เครื่องมันนะสุดยอดแล้ว นะครับถือว่าเป็นการมาลอง test WR บนท้องถนน บอกเลยว่าสุดยอดใครดูคลิปนี้ WR ผมบอกแล้วครับผมที่ว่าแบบทำลูกอย่างเงี้ย เจอแบบระยะสั้นก็น่ากลัวเหมือนกันนะไม่ได้จะแอคอะไรนะครับ <laughs> นะเจอนั่นก็น่ากลัวจริงๆครับน่ากลัวเลยไม่ได้พูดเล่นนะครับผมคือผมพูดตามความเป็นจริงคือมันน่ากลัวจริง สุดยอด โอเคฝากด้วยครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจพี่เบลกึด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้พี่เบลงานเยอะครับ
ย้ำอีกทีนะครับผม อย่าลืมนะครับ @bn99 ต้องที่นี่ที่เดียวนะครับผมกับ @bn99 อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมสามารถแอดกันไปเล่นได้เยอะๆเลยนะครับผมอย่าลื ไปเจอในเกมนะครับ
งานเยอะเลยมี stream เพราะว่าตอนนี้ stream ก็ทำงานครับไม่ได้แบบเล่นเกมทิ้งไปวันๆคือพี่เบลทำงานนะครับผมทำงาน stream ดูลูกนะครับผมส่วนผมก็เนี่ยถ่ายคลิปคนจะดูก็ผมขอบคุณมากคนที่ดูเวลาผมถ่ายคลิปนะครับพี่ๆทุกคนนะผมขอบคุณมากๆจริงๆใครที่มาดูผมเวลาผมถ่ายคลิปให้ช่วยพี่เบลเนี่ยขอบคุณมากๆและขอบคุณคนที่เข้าใจด้วยนะครับพี่ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจครอบครัวคือขอบคุณที่มาอุดหนุนของไลฟ์สดเพจเบลอิกึนะครับผมขอบคุณมากที่มาดูผม200กว่าคนนะครับขอบคุณมากๆผมมา อยู่จุดนี้ผมแค่อยากจะมาช่วยพี่เบลนะอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ไม่ได้มากฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยข่าวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สุดยอดแบบสุดยอด
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's. I